ครับวันนี้ฮะมาหลายจังหวัดครับ ก็มีหนองบัวลำพูครับ บุรีรัมย์ครับ ขอนแก่นครับอุดรอุบลครับ นครนายกครับก็เหมือนเดิมครับก็มาร้องในนามเพจจ่าคิงแตงทีมสะพานใหม่ครับ ก็มีผู้ง่ายมีผู้เสียหายเยอะครับ มูลค่าประมาณ8 ล้านครับ มีผู้รับเหมาฮะ มีผู้รับเหมาเนี่ยตอนเนี้ย น้องๆบอกว่าเช็คมาแล้วว่าหลอกคนประมาณทั่วประเทศเลยครับ เพราะอย่างนี้ฮะเขามีการเนี่ยไปสร้างบ้านไว้ครับ ไปแปะไว้ทำเป็นโครงเฉยๆฮะแต่ว่า มาเบิกเงินผู้เสียหายบางร้านก็มาเบิกล้านหนึ่งครับ500,000 300,000ฮะแล้วก็ทิ้งงานไปเลยครับ แล้วก็ไปหลอกต่อไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ลามไปถึงพูดได้ง่ายเลยฮะบริษัทนี้หลอกฮะทั่วประเทศแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ผู้เสียหายพูดดูนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็ อยู่ที่อุดรนะคะ จ้างบริษัท เอ่ยชื่อได้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า
ไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องบริษัทเฉยๆฮะ
บริษัทหนึ่งค่ะที่อยู่จังหวัดเลยนะคะ มา renovate บ้านค่ะ โดยการที่แบบว่าค่า renovate บ้านทั้งหมด600,000แต่พอตกลงกันแล้วโอนเงินไปให้แล้ว200,000แต่บ้านเราไม่คืบหน้าค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ก็คือเป็นแค่โครงทำโครงหลังคาขึ้นมาให้แค่นี้ค่ะ พอเราติดตามก็ไม่มีอะไรเลย มีแค่บอกว่าเดี๋ยวตามครับ เดี๋ยวตามครับจนเรารอไม่ไหวค่ะ เราก็เลยตอนนี้ผ่านไปก็หลายเดือนแล้วนะคะ จนเราต้องหาช่างใหม่มาทำแล้วอะค่ะ ไม่งั้นบ้านเราก็ไม่เสร็จค่ะ แล้วก็มี อีกหลายท่านเลยค่ะ
ท่านไหนจะพูด
ขยับมาเลย
ขยับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
กลางตรงกลาง
ว่าไงฮะ ครับว่าไงครับ
ส่วน
ของที่จากจังหวัดไหนแล้วก็เสียหายยังไงบ้าง
ของผมมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับ คืองานไม่คืบหน้าเลยครับเบิกแต่ตังค์ หมดโอนตังไปเป็นล้านแล้วแต่บ้านยังไม่ถึง 50% เลยครับตอนนี้
ครับพูดดังๆเลยครับ
ต่อกับเขาผ่านทางไหนแล้วก็โอนเงินไปยังไงบ้าง
มีติดต่อกับเขาผ่านเบอร์โทรแล้วก็ ติดต่อทางไลน์ครับ เขาบอกว่าจะเข้ามาหน้างานของจะเข้า แต่ไม่มีของเข้าเลยครับ มีแต่ช่างมา แล้วไม่มีของ
อันนี้คือสร้างบ้านเลยหรือว่าเป็น
ครับผมสร้างเลยครับ
ราคาประเมินทั้งหมดเท่าไหร่คะ
1.3 ล้านครับ ประเมิน1.3 ล้าน แต่จ่ายไปแล้ว1 ล้านครับ
แล้วมาทำให้บ้างไหมคะหรือว่า
ทำให้ยังไม่ถึง 50% เลยครับตอนนี้แล้วก็ แบบบ้านนี่ไม่ตรงกับ แบบที่เขียนมานะครับ
มีสัญญากันไหมทำสัญญาไหม
มีไหม
มีครับสัญญามีครับแต่ตอนนี้สิ้นสุดสัญญาแล้วครับ
สิ้นสุดสัญญาแล้วสัญญาหมดแล้ว
ครับผม สัญญาหมดแล้วครับ
แล้ว การก่อสร้างไม่เสร็จเนี่ยจะมีการปรับหรืออะไรไหม ในสัญญาที่ตกลงกันไว้อะ
มีครับแต่ มันปรับนิดเดียวเองครับ
ไม่คุ้มกับที่เราจ้างว่าจ้างเขา
เพราะเขา ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม ครับผม
เราจ้างไปเท่าไหร่นะกี่ล้านนะ
ไป1 ล้านแล้วครับ แต่งานยังไม่ถึง 50% เลย
หมายความว่า สร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่ราคาเต็ม
ราคาเท่าไหร่
1.3 ล้านครับ
1.3 ล้าน
ครับ
แล้วก็เบิกเงินไปแล้วเท่าไหร่ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งครับ
ล้านหนึ่ง แล้วได้แค่ไหนบ้านเดี๋ยวดูดิรูปที่ปัจจุบันที่เขาสร้างไว้ให้
ดูบ้านที่รูปมีไหมปัจจุบันที่เขาสร้างมีไหม
รูปปัจจุบันไม่มี
มีไหม
ไม่ได้ถ่ายไว้นะ
อ๋อไม่ได้ถ่ายไว้ใช่ไหม
ถ่ายไว้แต่ในโทรศัพท์ครับ
เอาได้
เอามาในโทรศัพท์มาดู
โทรศัพท์แล้วก็เปิดแล้วก็อธิบายด้วย
พี่เปิดอธิบายให้หน่อย
เนี่ย พูดได้เลยว่า
มา
ที่คุณได้รับเนี่ยตอนนี้ที่เขาสร้างให้
อธิบายด้วยว่าอยู่ในตอนไหนขั้นตอนไหน
สร้างไม่เสร็จ
ครับ
สร้างไม่กี่เปอร์เซ็นต์
สร้างไป 4% ครับครับเปิดให้เขาดูขยายให้กว้าง
ส่วนอย่างเงี้ย
นี่ครับ
หันหน้าไปทางนู้น
ยกเลยย
ยกให้สูงครับ
กเลยก็ได้ไม่ต้องขวางเลยยกตรงมา
ตรงครับ
นี่ครับ ถึงแค่ก่อครับยังไม่สาบ
แค่โครง
อะไรครับ
แค่โครง
แค่โครงยังไม่ครับ
โครงตัวบ้าน หลังคาได้ไหม
หลังคามีไหม
หลังคาก็ไม่เรียบร้อยครับ
ไม่เรียบร้อย
น้ำรั่ว
ตอนนี้ก็ฝาผนังก็ไม่มีนะ
ครับผม
ระบบไอประปาไฟฟ้า
ไม่มีครับไม่มีอะไรสักอย่างครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่อาศัยได้
ครับผม
แล้วทวงถามเขาไหม
เนี่ยชื่ออะไร
ทวงครับ
ทวงถามว่าเขาให้คำตอบว่าไง
เดี๋ยวเข้
ว่า
าไปครับ
เดี๋ยวจะเข้าไป
เดี๋ยวจะให้ช่างเข้าไป เดี๋ยวจะสั่งของเข้าไป แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าครับ
อืม
ช่างก็ไม่ได้จ่ายเงินให้
ช่างไม่ได้จ่ายเงินให้ช่างไม่ได้รับเงินจากเขา
ครับผม
ค่าจ้างช่างเขาไม่จ่ายค่าช่าง
ครับผม ครับผมไม่จ่ายค่าช่างเลย
ยังเปิดอยู่ไหมคะ
ยังเปิดอยู่ไหมฮะบริษัทเปิดอยู่ไหม
เปิด อยู่ครับ
เนี่ย
เรามีใครไปสืบไหมว่าเอ้ยเขาแบบมีปัญหาอะไรหรือว่าแบบทำไมเขาไม่ไปทำให้เราต่อ
มีไหมไปสืบบ้างไหม ไปสืบบ้างไหม ไปสืบบ้างไหม
ของเราเป็น
พนักงานเขา
เดี๋ยวก่อนเอารายต่อไป
เอารายต่อไป
เจ้าของบ้านใคร
มาเชิญเลยครับมาเอาพูดเลยครับ
จ้าง
ครับผม
อันนี้
เอาพูดเลย
ผมอยู่จังหวัดนครนายก
จ้างปลูกหรือว่าจ้าง
ดังๆเลยฮะ
renovate
รีโนเวทครับผม
renovate
ในวงเงิน 800,000 บาททำสัญญา 5 เดือน
สัญญา5 เดือน
โอนเงินไป 350,000 สิ่งที่ได้มานี่ครับ
ครับพูดเลยครับ
350,000 จากราคาเต็มเท่าไหร่จ้าง
ครับผม
renovate
800,000ครับ
800,000
ครับผม
โอนไปแล้ว350,000 เกือบครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับผมก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับได้แค่นี้ครับผม
สิ่งที่ได้รับก็คือ
อ่า
ยัง
มันเป็นยังไงรูปที่
ตามนี้เลยครับตามรูปเลยครับอันนี้คือเสาเก่าครับผม
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยดังๆหน่อย
อันนี้เสาเก่าด้วย
เสาเก่าแล้วก็ผมซื้อเสาเองรอเขาไม่ไหวซื้อเสาเองครับ
ไม่ใช่ขึ้นเสาใหม่นะ
แล้วก็ได้แค่เหล็กผูกคานมาชุดหนึ่งสองชุด แค่นั้นครับ แล้วก็ทิ้งช่างไว้กับผมด้วย ไม่จ่ายเงินค่าช่างด้วยครับตอนนี้
จ่ายเงินค่าจ้างช่างด้วย
ครับผม
ในรูปให้เขาดูรูปด้วยรูปมันอ่ะ
ทวงถามนะว่าไงติดต่อบริษัทเนี้ย
ก็ผัดตลอดครับ
ว่าไง
ผัดว่าเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวสั่งของให้แต่จริงๆแล้วไม่เคยคิดว่าจะสั่งของจริง
อืม
ไม่เคยทำตามที่บอกมา
น่าจะเป็นการหลอก ใช่ครับเป็นการหลอกลวงโดยเฉพาะตั้งใจครับ ทั้งทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเพราะผมติดต่อสองคน
โอเค มีเจ้าของบ้านคนไหนจะพูดเพิ่ม
ครับ
มีเจ้าของบ้านเชิญเลยครับป้าเอามาเลยฮะ
ไหม พูดไม่เรื่องไม่
ไม่ บอกจังหวัดตากแล้วก็เอารูปบ้านเราแล้วก็ชื่อไอ้ก๊อฟแม่เขาดูอ่ะ
ค่ะ ก็เป็นบ้านที่จังหวัดตากค่ะ
ครับพูดดังๆ
จังหวัดตาก
ได้
เลยครับ
งานมันได้แค่เนี้ยค่ะ แค่นี้แล้วก็ตามตลอดตามแล้วก็เขาบอกว่า
ไหนแค่ไหน
ในแค่ไหนบ้านดูรูป
แค่นี้นะคะ แค่นี้ตามตลอดเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอาช่างเข้ามา
ครับ
เอาช่างเข้ามา
นี่คืออะไรตกแต่งรีโนเวทใหม่
ไม่ค่ะ
สร้างใหม่
สร้างใหม่
สร้างใหม่เลยจาก
ได้แค่นี้
ใช่
ที่ดินเปล่าๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ราคา1,100,000 บาท งานมันได้แค่นี้ งานไม่เดินเลย
ได้แล้วมาบ้างเนี่ย
ได้เลยมันโครงเหล็กหลังคา
ได้แค่ โครงเหล็กหลังคาแล้วก็
เอาไปล้านหนึ่งได้โครงเหล็กกับหลังคามา
เอา ไป800,000ค่ะ
800,000
800,000 ได้แค่นี้
แต่ได้หลังคาโครงเหล็ก
แล้วก็ เหล็กตรงนี้ก็ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
เหล็กไม่ได้เป็นตามที่เราจะตกลงสัญญากันไว้ แล้วก็ตรงนี้ คานก็ไม่ตรงกับเสาเบี้ยว
คุณภาพไม่ได้
ใช่ไม่ได้คุณภาพเลย
แล้วจ่ายเงินช่างไหม ช่างโดนชักดาบไหม
ช่าง ก็โดนเหมือนกัน
ช่างก็โดนชักดาบเหมือนกัน
ใช่ ตรงนี้คานปูนก็ไม่เท่ากับเสาเสาก็เบี้ยว หลังคาก็เบี้ยว
ครับ
หลังคาตรงนี้ก็น้ำเวลาฝนตกน้ำรั่วหมดเลย
ทั้งหมดนี้ก็คือแจ้งความในพื้นที่ไปหมดแล้ว
ยังแจ้งยังครับ
ยัง
ยังนะยัง
มีใครแจ้งความบ้างแล้วยกมือ
มีใครยกมือฮะ
ผู้เสียหายที่มาวันนี้มีใครแจ้งความบ้าง
มา
คนที่แจ้งความท้องที่ไหนเอามา
ต้องที่ไหนครับไป
เอาไปด้วยจริง
เดี๋ยวพี่ชินโทษ ว่าไงครับ
อันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ
ดังๆดังๆ
ค่ะ ก็มีการลงบันทึกประจำวันนะคะที่สภ.สังคมค่ะที่บ้านเลยค่ะ
ครับ เรารีโนเวทหรือปลู
อันนี้ปลูกเลยค่ะ
กเลย
วงเงินอยู่ที่บ้านนะคะอยู่ที่1,200,000 บาทค่ะ ตอนนี้เราจ่ายไปอยู่ที่1
200,000
ล้านบาทค่ะ จ่ายไปแล้วด้วย
อืม
อ่า
จ่ายไปแล้ว 80%
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกรณีพี่ๆที่พูดไปเลยค่ะว่า เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้า เอาเหล็กเข้ามาก็ไม่ได้มาตรฐานค่ะ
แล้วก็เงินช่างไม่ได้จ่ายด้วย
ใช่เหมือนกันเลยค่ะ กรณีเดียวกันเลยค่ะ ก็แบบโอนแล้วก็แบบไม่จ่ายช่างด้วย แล้วช่างก็มาแบบว่ามาบอกว่ายังไม่ได้รับเงินเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กรณีเดียวกันเลย
ย้อนนิดนึงไปรู้จักกับบริษัทนี้เห็นมาจากที่ไหน
ได้ยังไงครับ
อ๋อใน Facebook เลยค่ะ หาเหมือนทุกคนเลยค่ะ หาในการเพจสร้างบ้านใช่ใช่ค่ะกรณีเลยนี้เลย
ใน Facebook เพจสร้างบ้าน
เขาไปโพสต์ไว้รับก่อสร้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโพสต์แบบรูปโปรไฟล์คือดีมากค่ะ
โปรไฟล์ดี
มันจะมีเซลล์
อ่า
หางาน
ครับ
ใช่ เหมือนกันเลยค่ะกรณีเดียวกันเลยค่ะ
มีลูกค้าเข้าไปคอมเมนต์บ้างไหม
มีมั้งไหมลูกค้าโปรไฟล์
โปรไฟล์ดีอ่ะ
มี
ดี
มีไปด่า
แต่ว่าตอนที่เราดูอะค่ะมันไม่มีค่ะณ
นะ
เขาบอก
ตอนนั้นตอนพฤษภาก่อนที่จะสร้างบ้านค่ะ
เขาก็ตกแต่งดูดีนะ
เอ๊ะ
เออใช่ใช่ค่ะ
น่าเชื่อถือ
ใช่น่าเชื่อถือค่ะเราก็เช็คเราก็ดูแต่ว่าก็เหมือนกันแหละค่ะพลาด
ของเราจ่ายเท่า800,000 ล้าน
น้องน้องคนนี้เป็น
หนูเหรอคะ 1 ล้านบาทค่ะ
ลูกจ้างไม่ได้เงิน
จ่ายไป1 ล้านเนี่ยจ่ายกี่งวด
จ่ายไป
ทยอยจ่ายหรือจ่ายรวดเดียว
โอนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
โอนไปเรื่อยๆ
อ่าตาม
เขาก็เบิกมาเราก็จ่าย
ใช่ค่ะพอเขาจะทำอย่างเงี้ยเขาบอกมาแล้วก็โอนโอนโอนอย่างเดียวเลยค่ะ
เขาบอกว่าทำอะไรแต่ละงวดแต่ละงวดเนี่ย
ก็เอาจะไปซื้อ ปูนซื้อฝ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่มีเข้ามาเลยค่ะทวงถามไปก็เดี๋ยวเข้านะครับเดี๋ยวเข้านะครับแต่ก็เหมือนเดิมค่ะไม่เข้ามา
แจ้งความสภ.
สังคมค่ะจังหวัดหนองคายค่ะอ่า
แล้วตำรวจว่าไงพนักงานสอบสวน
ก็รับเรื่องไว้ให้ค่ะแล้วก็ให้
ลงประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ใช่
ครับ
เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ดูไหมวันที่เท่าไหร่
นี่ค่ะวันที่23 กันยายนนี่แหละค่ะ
23 กันยา
3 กันยายนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
ใครจะเพิ่มเติม
เอามาคุณป้าฮะ
ใครอยากจะเพิ่มเติม
คุณป้ามาจากขอนแก่นมาครับเชิญเลยครับคุณป้า เนี่ยฮะ ตกลงว่าได้บ้านหลังใหญ่อย่างสวยคุณป้าโมโหไปปลูกบ่อกบให้คุณป้าอ้าวดูเดี๋ยวให้เขาดูบ่อกบ
นี่ค่ะ
โดนเขาหลอกเนี่ยฮะ ปลูกบ้านแต่ว่าได้บ่อกบครับ เนี่ยบ้านเนี่ยตกลงกันไว้เนี่ย
เนี่ยบ้านจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้
ไอ้นี่มันเป็นแบบไม่ใช่หรอหรือเป็นภาพถ่าย
เป็นโมเดลใช่ไหม
ค่ะ
เป็นแบบบ้านนี่ไม่ใช่
เป็นแบบใช่ไหมที่ป้าอยากจะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
อัน ค่ะจะได้แบบอยากได้แบบนี้ค่ะ
นี่แบบบ้านที่เราจ้าง
เขาอยากได้แบบนี้
เราจ้างเขามาปลูกใหม่แบบนี้
แต่ว่าตอนนี้เขาปลูกให้คุณป้าแล้วครับกลายเป็นบ่อกบครับคุณป้า
ค่ะ
โอ้โห
บอก แสบไหม
ล้อมรั้วยังไม่เสร็จเลยค่ะ
สิ่งที่ได้มา
<laughs> ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยสิ่งที่ได้
ค่ะ
เขาใช้เวลากี่เดือนเนี่ย
กี่เดือนนะ
โอ้ตั้งนานแล้วค่ะหลายเดือนแล้ว
อ๋อหลายเดือนเป็น
ปีไหม
ค่ะ
ปีไหม
อ๋อยังค่ะยังไม่ถึง
หลายเดือนนะ
ประมาณต้นปี
ประมาณต้นปีประมาณ 7-8 เดือน
ค่ะ
7-8 เดือนนะ
จ้างเขาเท่าไหร่
จ้างเท่าไหร่เสียเงินไปเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ก็ทำสัญญากันที่1.7 ล้าน
1.7 ล้าน
ค่ะ1.7 ล้าน 1.8 ล้าน
แล้วป้า
ล้อมรั้ว
ไปรู้จักบริษัทนี้ยังไง
อ๋อลูกสาวเขาก็โพสต์ในดูใน
ลูกสาวเป็นคนเลือก
ค่ะ
แต่เราเป็นเจ้าของเงิน
ครับ
ค่ะ
เราเป็นเจ้าของเงิน
จ้ะ
แล้วจ่ายเงินเขาเป็นยังไงอ่ะ
ก็โอนค่ะ
ไม่เราจ่ายเงินทยอยจ่ายไหม
โอน ทยอยจ่ายค่ะ
ทยอยจ่ายเขาก็เบิกมาแล้วก็จ่ายทีเบิกมา
เสียไปเท่าไหร่
จ้ะเบิกมาเสียไป
เสียไปเท่าไหร่ป้า
240,000ค่ะ
ช่วงก่อสร้างได้ลงไปตรวจไหมเข้าไปดูไหม
เข้าไปดูค่ะเข้าไปดูตลอด
ไปดูตลอดนะ
ค่ะไปดูตลอด
แล้วได้ถามเขาไหมว่าทำไมมันมีความคืบหน้าไม่มีความคืบหน้า
ก็ถามช่างเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเฮียเข้ามาจัดการให้ไม่มีปัญหา
หมายถึงคน
คนที่ทำ
ช่างที่ทำอยู่ใช่ไหมถามแต่ช่างใช่ไหมไม่ได้ถาม
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีโทรคุยกัน
เดี๋ยวเจ้าของบริษัท ใครเพิ่มเติม
นี่น้องคนนี้ที่ว่าเป็นลูกจ้าง
น้องนี่ฮะ
น้องนี่เป็น
แต่เป็นลูกจ้าง
เยอะ
พนักงานใช่ไหม
เนี่ยโดนเบี้ยวพูดเลยครับว่าไง
ไม่
ไม่คุณป้า เหยียบไป พูดได้หมดเลย พูดเลยครับฝากถือให้น้องก็ถือให้น้อง
ผมเป็นพนักงานที่นั่นนะครับ
ครับ
ผมทำงานได้8 เดือน แล้วพอผมออกมาที่ผมทำงานค้างไว้เขาเบี้ยวไม่จ่าย แล้วค่าคอมก็ไม่จ่ายครับ รวมกัน60,000 กว่าบาท แล้วก็จะมาขู่จะฟ้องผมอีก หาว่าผมไปใส่ร้ายบริษัทเขาไปบอกอะไรเขา
ไปทำงานกับเขานานมากน้อยแค่ไหน
8 เดือนครับ
8 เดือน
ครับ
ทำเป็นอะไรคะรับเหมาหรือว่าเป็น
นั่นแหละเป็นอะไรฮะ
เป็นโฟร์แมนดูงานครับ
เป็นโฟร์แมนคุมงานก่อสร้าง
ครับ
มีพนักงานกี่คนบริษัทเนี้ย
ตอนนั้นมัน10 กว่าคนนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ4-5 คนครับ
รับปลูก รับ renovate ทั่วราชอาณาจักร
รับสร้างแล้วก็รับ renovate ครับ
ทั่วราชอาณาจักรทุกจังหวัดใครจ้างมาแล้วก็ไปใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณไปคุมกี่จังหวัดและกี่แห่งเนี่ย 8 เดือน
ผมคุม7-8 ที่ครับ
7-8 ที่
ครับ
อ๋อก็เดือนละที่ประมาณเดือนละที่
แล้ว พอผมออกมา เขามาไล่ผมออกไป เพราะผมไปทวงเงินเขา
เงินค่าอะไร
เงินค่าคอมกับเงินเดือน
อ๋อเงินเดือนไม่จ่าย8 เดือนได้กี่เดือน
8 เดือนผมได้ไป7 เดือนครับ พอเดือนที่ผมจะออกมาแล้วเขาไม่จ่ายเลย
อ๋อได้ ก็ได้ทุกเดือนอ่ะพูดง่ายที่คุณอยู่
ได้ทุกเดือนก็จริงครับ แต่ กว่าเขาจะจ่ายผมอะ ผมทำงานไปเดือนกว่าแล้วจะเข้าเดือนที่2แล้วเขาเพิ่งจ่ายของเดือนนั้นมา
พูดง่ายๆไม่ชนเดือน
ครับ
ครับ
ไม่จ่ายตามที่ตกลงกัน
ก็ทำไป2 เดือนเพิ่งจ่ายเดือนแรกใช่ไหม
อืม
ครับ
แล้วคุณได้ไปแจ้งความ
ยังไม่ได้แจ้งเลยครับ
ยังไม่ได้แจ้ง
ครับ แล้วเขาก็มาคุกคามทางเฟซอีกมาขู่จะฟ้องผมอีกครับ
แล้วมีพนักงาน10 คนแล้วมีคุณคนเดียวคนอื่นเดือดร้อนไหมคนอื่นเขา
คน อื่นเขาก็ได้เงินกันแต่ได้ไม่ครบครับ
ครบบ้างไม่ครบบ้าง
ครับ
แต่เขาก็ยังไม่ออกจากงานใช่ไหมยังทำอยู่
ออกแล้วครับ
ออกแล้ว
ครับ
แล้วตอนคุณไปคุมเนี่ยคุณได้เจอกับพวกผู้เสียหายนี่ไหมที่จ้าง ได้เจอบ้างได้คุยไหม
เจอพี่นี่ครับ
เจอคนไหนเจอผู้ชายคนนี้
หนองบัวครับ ครับ
แล้วได้บอกเขาไหมว่าเขาถามคุณไหมว่าทำไมบ้านถึงไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย
ถามครับ
ถามแล้วคุณอธิบายเขายังไง
ผมก็อธิบายไป ตามที่เจ้าของเขาบอกครับ เจ้าของบริษัท
เขา
คือแบบ
บอกว่ายังไง
ปัดไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ หมายถึงจะให้ช่างไปไม่จ่ายเงินช่างช่างก็ไม่เข้า
อ้าว
ทีนี้ช่างไม่เข้าเขาก็มาโทษผม
อ๋อ แล้วพวกช่างนี่เขามาทวงเงินกับคุณไหม
ทวงครับ
ค่าจ้าง
มาทวง
จ้างเขาเป็นรายแหละเหมา
ใช่ครับช่างผู้รับเหมาที่ผมไปดูครับเขาจะมาเบิกเงินกับผมทีนี้ผมไปเบิกเงินกับ
บริษัทไม่ได้
บริษัทไม่ได้ครับเขาไม่ได้เงิน ล่าสุดก็มีร้านวัสดุก่อสร้างที่อยู่จังหวัดเลยทักมาหาผม
สายวัสดุก็ไม่ได้ตังค์
ใช่ครับ
แต่เอาของเขามาก่อสร้างแล้วไม่ได้ตังค์เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเค เอา จริงว่าไงเรื่องนี้
แล้วที่ว่าจะมีอะไรผู้มีอิทธิพลผู้อะไรพูดหน่อยไหม
อ๋อ
ขออนุญาตนะพอดีน้องเขากลัวด้วยครับไอ้ผู้
พอดี พอดีมีคุย
เขาขู่มา
กับคนที่ไม่ได้มาในที่นี้อะนะคะเขาบอกว่ามีเขาบอกว่า ไอ้ เจ้าของบริษัทเนี้ยค่ะไปบอกว่าเขาอะรู้จักผู้ใหญ่ระดับบิ๊ก ทางจังหวัดเลยระดับใหญ่เลยเหมือนกับว่ามาขู่ทำนองว่าถึงจะไปแจ้งความหรือทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเขารู้จักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องเขาไม่ได้มาในที่นี้ค่ะน้องเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาไม่สะดวกมาเพราะแต่ละเราโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยพูดให้ฟัง ค่ะ
มีรูปไหมฮะที่เขาข่มขู่ฮะรูปข่มขู่พวกเราไม่มี
ไม่มี ไม่มีค่ะ
เนี่ย รูปหน้าคนเนี้ย
แต่รูป
คนนี้ใช่ไหมฮะเจ้าของบริษัทมีเจ้าของบริษัทมีไหมฮะคนไหนฮะ
แต่นี่คือคนนี้ค่ะเจ้าของบริษัทค่ะ นี่ค่ะเจ้าของบริษัท
ให้ผู้สื่อข่าวดู รูปชัดๆมีไหมอีกรูปมามีไหม
อะไรรูปก็โอเค
รูป โอเคเนี่ยถือสองมือครับถือเอาครับ
นี่ค่ะเจ้าของบริษัทคนนี้ค่ะ
ที่ยังไงฮะที่โกงหรือยังไง
ใช่ค่ะ ที่โกงที่ เบี้ยวงานบิดงานไปทั่วประเทศที่ไม่รับ งานแล้วไม่ทำตามสัญญาที่ทำไว้อะค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับครับ
ครับจากที่สรุปหน่อย
ครับเอาอย่างนี้ฮะพอดีว่ามี ผู้รับเหมาเนี่ยรายเนี่ยผมบอกได้เลยนะทางสื่อมวลชนนะ ถ้าภาพได้ออกไปแล้วตอนนี้น้องๆบอกว่าผู้รับเหมาคนดังกล่าวเนี่ยทยอยนะครับทยอยใช้คำว่าทยอยหลอกพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ไปบอกว่าจะสร้างบ้านให้ ทรงสวยทรงใหญ่แต่ว่ามีข้อแม้นก็เบิกเงินมาก่อนแล้วก็หายต่อมครับผมขอฝากด้วยฮะถ้าใครเจอบริษัทนี้ผมขอเตือนเลยนะขอให้ทุกคนทั่วประเทศไทยถ้าเจอบริษัทนี้ขอให้หยุดนะฮะขอเอาบริษัทที่มั่นคงทำให้เราจริงๆนะครับเดี๋ยวไม่นั้นจะเหมือนน้องๆทั่วอย่างนี้นะครับวันนี้ก็ผมจะพาน้องๆขึ้นพบพนักงานสอบสวน ข้างบนกองปราบในข้อหาฉ้อโกงต่อไปครับว่ากันไปด้วยกฎหมายครับ
เอา ที่มานี่
อ่ะ
มีใครเดือดร้อน
มีใครเดือดร้อนยกมือครับยกมือใครเดือดร้อน
ยกมือหน่อยดิ อยากให้ตำรวจกองปราบเนี่ยช่วยทำอะไร
ช่วยอะไรอ่ะพูด จับได้หรือยังไง
ก็จับผู้กระทำผิดมารับผิดอะค่ะพี่ มาไก่มา
กลับขึ้นมาพูดเลยฮะ
ก็อยากให้กองปราบช่วยเหลือ ตาม จับ คนนี้มาดำเนินคดีให้หน่อยค่ะเพราะว่าทุกคนเดือดร้อนค่ะ จ่ายเงินไปทุกคนลำบากหาเงินมาเพื่อที่จะสร้างที่อยู่อาศัยแต่โดนเขาโกงไปแบบนี้ก็อยากได้ความยุติธรรมค่ะ
สูญเสียเท่าไหร่ฮะวันนี้
ก็วันนี้รวมๆกันแล้วก็เป็น
7 หรือ 8ล้าน
7-8 ล้านเลยค่ะแต่กับคนที่ไม่มาที่คุยกันก็รวมๆน่าจะเป็น10 ล้านได้แล้วค่ะ
วันนี้ที่มาฮะประมาณ7 ถึง 8 ล้าน
ค่ะ
ที่ยังไม่มาร่วมประมาณ10 กว่าล้านครับ
ค่ะ
ทางท้องที่เขาว่ายังไงของ
ครับ ท้องที่ว่าไงฮะ
คุณผู้หญิงเนี่ยของคุณผู้หญิงเนี่ย
ของใคร ของคุณผู้หญิงอะท้องที่ว่าไง
ของหนูของที่ยังไม่ได้ไปแจ้งความค่ะใช่
ยังไม่ได้แจ้งความด้วย โอเควัน
ยังไม่ได้ไปแจ้งความ
นี้เราใช้สิทธิ์มาที่กองปราบนะ
นะครับ
ใช่ค่ะก็เลยมาที่กองปราบที่เดียวเลย
พนักงานสอบสวนทั่วประเทศ
ค่ะ
ครับ
อยากให้ตำรวจกองปราบเนี่ยช่วย
ใช่ค่ะ
ช่วยนะ
ใช่ค่ะ
นะ
อยากให้ตำรวจกองปราบช่วย
โอเคนะครับ
ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ด้านนี้ด้านนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวดูเรา
ตอนจับเหมือนกันนะตอนออกเหมือนกัน
ครับเหมือนกันเหมือนกันเลยครับ